สวัสดีครับผมนนธวัชเตชะธรรมเสนนะครับแล้ววันนี้นะครับเรามาอยู่ที่ใจกลางกรุงเทพนะครับเรามาอยู่ที่โรงพยาบาลบางปะกอกครับทำการพ่นเพดานแบบนี้นะครับเนี่ยครับที่เขารื้อไว้เนี่ยก็เกิดการ condense ครับมีจุดใดจุดหนึ่งนะครับที่เกิดน้ำหยดลงมาแล้วก็เป็นโซนกว้างทำให้เราต้องมาทำการพ่นเพื่อไม่ให้มีหยดน้ำหยดลงมาใต้เพดานนั่นเองครับเดี๋ยวเราไปดูครับว่าขั้นตอนและวิธีการทำงานของเราเป็นอย่างไรบ้างนะครับในการพ่นใต้หลังคาที่โรงพยาบาลบางปะกอกครับตอนนี้เรามาอยู่กันที่ชั้นสิบนะครับเราเดินไปดูกันเลยดีกว่าครับว่าเป็นอย่างไรบ้างครับตามมาเลย ตอนนี้นะครับทีมงานของเราก็กำลัง protect โซนที่เรากำลังจะพ่นกันนะครับ นี่ครับก็ตรงนี้นะก็จะเป็นโซนที่เราจะทำการพ่นครับเราก็ทำการ protect นะครับโซนนี้จะเป็นช่วงที่ปรับปรุงของของโรงพยาบาลก่อนนะครับเป็นโซนนี้ทั้งหมดที่ปรับปรุงครับลูกค้าก็จะให้เราพ่นเพดานเนี้ย จำนวนพอสมควรเหมือนกันครับเยอะพอสมควรครับนี่ก็คือโซนแรกที่ครับที่บอกว่าจะมีน้ำหยดนะครับตรงนี้น้ำน้ำจะหยดลงมา เยอะมากครับเนี่ยครับเห็นสีดำๆครับเราก็ต้องซับน้ำให้แห้งก่อนครับให้แห้งสนิทเลยแล้วถึงจะทำการพ่นได้นะครับเพราะว่าไม่งั้นน่ะเดี๋ยวมันจะไม่ติดโฟมแล้วก็โฟมอาจจะหล่นลงมาได้นะครับน้ำก็จะหยดลงมาเหมือนเดิมครับจุดนี้คือจุดสำคัญนะครับที่เราจะทำการแก้ไขวันนี้ครับโซนนี้ทั้งหมดนะครับที่เราจะทำการพ่นครับนี่ครับ เราก็ มีข้างล่างอีกนะครับชั้นหกกับชั้นหนึ่งครับที่จะทำการพ่นก็พื้นที่พอประมาณนี้เหมือนกันครับเดี๋ยวเรามาดูครับตอนนี้ทีมงานเรากำลังเตรียมเครื่องพ่นแล้วครับเดี๋ยวเรามาดูครับว่าตอนพ่นเป็นอย่างไรตามมาดูอีกทีครับ ตอนนี้เราก็ไล่พ่นจากด้านด้านในไปก่อนนะครับแล้วออกมาด้านนอกเพราะว่าจุดนี้จะเป็นจุดที่สำคัญอย่างหนึ่งเลยครับที่จะป้องกันการ condense ได้ครับเราก็จะพ่นให้เต็มพื้นที่ก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะมาพ่นทับซ้ำอีกทีนะครับเพื่อความแน่ใจครับก็คือให้ได้สองนิ้วเดี๋ยวเราจะมีการวัดระยะด้วยนะครับว่าพ่นหนาความหนาสองนิ้วแล้วครับอันนี้ก็คือจุดที่เราเริ่มพ่นอันดับแรกครับเสร็จตรงนี้เราก็จะย้ายลงไปในโซนด้านล่างนะครับครับแล้วตอนนี้นะครับเราก็ได้ทำการพ่นโฟมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็พ่นได้อย่างเสร็จสมบูรณ์ครับก็ไม่มีข้อบกพร่องใดๆนะครับก็ลูกค้าตรวจก็โอเคแล้วครับก็อยู่ที่โรงพยาบาลบางปะกอกนะครับชั้นสิบเรามาทำการ renovate พ่นครับกันความร้อนหรือว่ากันความชื้นจากใต้ฝ้าหลังคานะครับหยดลงมานะครับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจติดต่อสอบถามเรื่องงานฉีดโฟมครับไม่ว่าจะเป็นการพ่นใต้หลังคาแบบนี้นะครับหรือว่าฉีดโฟมทุ่นลอยน้ำหรือพ่นใต้หลังคากระเบื้องเมทัลชีทโรงงานอาคารบ้านเรือนต่างๆครับ ทุ่นสูบน้ำทุ่นเหล็กโป๊ะเหล็กโป๊ะปูนต่างๆแล้วก็สามารถติดต่อทีมงานพวกเราได้ทุกช่องทางด้านล่างนี้ครับ ไม่ว่าจะเป็น Google Facebook ไลน์ แอดหรือว่า TikTok นะครับแล้วก็ฝากช่อง YouTube ของเราด้วยนะครับให้กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กดติดตามนะครับกดกระดิ่งนั่นเองเวลาทีมงานเรานะครับลงผลงานใหม่ๆนะครับหรือแปลกๆแบบนี้โรงพยาบาลใหญ่ๆแบบนี้นะครับก็สามารถได้รับชมก่อนใครนั่นเองครับแล้ววันนี้ผมและทีมงาน Combination Group นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนครับและขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมคลิปดีของเราจนจบคลิปครับวันนี้ต้องขอลาแล้วครับสวัสดีครับ